ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ พามาเที่ยวพามาชม พาตื่นแต่เช้าๆกับคลิปนี้ฟ้าสางที่ภูลมโล ออกเดินทางรถหลายหลายหลายคัน เริ่มแต่ตีห้า เบิ่งสังเกตเบิ่งรถเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศ ยังบ่ทันได้แจ้งเด้ค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้แจ้ง พาไปชม อ่าบรรยากาศฟ้าสางที่ภูลมโล หรือว่า อ่าไปเบิ่งตะเวนขึ้นพระอาทิตย์ขึ้น ที่ภูลมโล อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เป็นจุดที่สวยงาม วิวงาม ต้องตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าๆ ผู้ใดตื่นสวยบ่ทันเด้อ มื้อนี้อากาศหนาวเย็นนะคะ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง องศา อ่า ตื่นขึ้นมาแล้วก็ฟ้าวแต่งโตวสวยๆ จัดเต็มชุดกันหนาว <laughs> ว่ามันเจ้าของมาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดจั่งใดจั่งหมู่เขาเจ้าเต็มซาบลาบอยู่ รถเป็นร้อยๆคัน อ่า ก่อนที่สิเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น เราก็ต้องมา อ่า รอคอยโดยการสร้างภาพถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปเยอะแยะ เบิ่งรถพู้นน่ะ รถ โอ้ย จักว่าจักคัน จอดเรียงราย จุดนี้เป็นจุดสูงสุดของภูลมโลนะคะ ที่สิพาพี่น้องมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าฟ้าสางที่ภูลมโล พระอาทิตย์ขึ้น จุดที่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมตร อ่า เป็นจุดไฮไลท์ของการเริ่มต้นชมทริปเที่ยวภูลมโลภูหินร่องกล้า แล้วก็หมู่บ้าน ร่องกล้า หมู่บ้านสีชมพู ที่ อ่า มีธรรมชาติสวยงาม ด้วยดอกนางพญาเสือโคร่งค่ะ ป้ายนี่ เอ่อ มีอยู่สองป้ายนี่แหละพี่น้อง อืม ป้ายที่หนึ่งก็คือจุดภูลมโลต้องรอคิว เข้าแถว อืม สั่วสิได้แถวเด้อ โอ้ สั่วสิได้ถ่าย ต้องไปถ่ายจุดอื่นก่อน จุดที่กำลัง อ่า ซูมให้พี่น้องเบิ่งนี่ สาวนิดกำลังชี้ไปอยู่นี่คือ เอ่อ หมู่บ้านล่องกล้าค่ะ เป็นหมู่บ้านสีชมพ
บ้านที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่บ่
ู มีที่พักมีโรงแรมมีรีสอร์ท มีจุดกางเต็นท์นะคะ แล้วก็จะมี อ่า รถที่เพิ่นบริการรับส่งให้ขึ้นมาเที่ยวชมตามจุดต่างๆ อ่า เพราะว่าการขับรถต้องอาศัย อาศัยความชำนาญนะคะ อ่า เอารถเองมาบ่ได้ เดี๋ยวสิหลงทาง <laughs> อ่ะรอคอยด้วยใจจดใจจ่อค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรกของความประทับใจ ที่เราจะได้เบิ่งที่จะได้เห็น ได้ชมพระอาทิตย์ แต่ว่าตอนนี้ก็ชมวิวชมบรรยากาศไปก่อนนะคะเรามาอยู่จุดสูงเราก็จะมองเห็น อ่าจุดที่เป็นหุบเขาหมู่บ้านล่มกล้าเป็นหมู่บ้าน ที่ เอ่อถือว่าเป็นไฮไลท์โอ้ยสวยงามปานประเทศญี่ปุ่นพู้นล่ะพี่น้องปานหมู่บ้านซากุระพู้นล่ะ หมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าสวยงามด้วยธรรมชาติมีต้นซากุระเต็มหมู่บ้าน แล้วก็มี
บ่อยากอยู่ซื่อๆมันหนาว
อันมีวัดประจำหมู่บ้านนำนะคะวัดร่องกล้า บรรยากาศเหมือนวิวประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวเชียว อ่าเก้าอี้ก็ต้องเข้าคิวเด้ <laughs> ส่วนสิได้ถ่ายรูปก็ได้นะ เจดากับสาวน้อยก็จัดเต็มถ่ายทุกช็อต จักสิท่าใดเป็นท่าใด ตอนนี้ก็รอคอยกันต่อไปลุ้นกันต่อไป ป้ายนี้คือป้ายอะไรป้ายจุดสูงสุดป้าย โอ้ตอนนี้กำลังพาชม วิวรอบๆนะคะเพราะว่า แสงเริ่มมาแล้วก็สิเห็นภูเขาอีกลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆซึ่งเต็มไปด้วยดอก ดอกไม้ ดอกนางพญาเสือโคร่ง แล้วก็มาถ่ายรูปนะตากล้องก็หลายหลาย
คือสิใหญ่เนาะใจ
ผู้ใดก็เอาตากล้องส่วนตัวไป
เขาขอทั้งหลังนะ
<laughs> อ่าลุ้นกันต่อไปค่ะ
ใจต้องขึ้นไปทั้งคุณแม่
ว่าเฮาจะได้เห็นพระอาทิตย์ส่องแสงมาฟ้าสางที่ภูลมโล อ่าเป็นจุดพีคสุดมีความสุขสุดๆฟินเวอร์คือว่าพุ่นล่ะ
คือมันเลยว่า
โอ้โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วแล้วโอ้ยเกือบแนมบ่ทัน ข้าแต่ไปเลาะไปอ้อมหม่องอื่น ซูมให้หน่อยซูมให้หน่อย เอ่อมื้อนี้ฟ้าปิดจักหน่อยค่ะพี่น้องก็เลยเห็นในระยะไกลแต่ก็เห็นนะคะเห็นไหมคะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าพระอาทิตย์กำลังส่องแสง มาให้ชาวโลก ได้ไออุ่น ว่าแต่มีแสงมาโลกเฮาก็น่าอยู่นะคะ มีพืชพันธุ์มีดอกไม้ โอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ สวยมากสวยมากเลยอาทิตย์อุทัย ฟ้าสางที่ภูลมโลชโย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  เอาสิได้อยู่ดอกพระอาทิตย์ บ่คือลุงกินน้ำดอก
ลงกินน้ำมันเป็นหยัง
<laughs> ลงกินน้ำชี้ไม่ได้นะคะ ถ้าใครชี้ลงกินน้ำจะต้องเอามือมาอม <laughs> ไปจิ้มตูดแล้วก็เอามาอม แต่พระอาทิตย์นี่ชี้ได้ค่ะ ทุกคนตาจ้องไปที่เดียว ก็คือเบิ่งพระอาทิตย์ อืม โอ้ย อ่อนซ่อน งามแท้ๆ ต้องหาโอกาสไปเบิ่งไปชม ครั้งหนึ่งในชีวิต ข้าคือผู้พิชิตฟ้าสางภูลมโล ขอบคุณพระอาทิตย์นะคะ ที่มาให้หนูได้ดูได้ชม และคณะนักท่องเที่ยว ได้เบิ่งได้ชมกันเบิดสุผู้สุคน อืม แต่ละคนก็สิหันหน้าไปหาพระอาทิตย์เบิด พระอาทิตย์อุทัย ฟ้าสางแจ้งสว่างแล้ว ไปเที่ยวที่อื่นได้เมื่อเราเห็นพระอาทิตย์แล้ว สันตัว <laughs> เอาแต่ละคนก็สิเปลี่ยนกันมานั่งว่างเบิดเดียวเท่านั้นล่ะ
อ้าว
<laughs> หนาวก็ลืม <laughs> ค่าเบิ่งพระอาทิตย์หนาวก็ลืม ต่อไปก็จะเป็นการ action ถ่ายรูปนะคะ ป้ายนี้เข้าแถวยาวนานนิดหน่อย ภูลมโล ความสูงจากระดับน้ำทะเล ที่พอดีพอดี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมตร อ่า รอถ่ายรูปอยู่เหมือนกันค่ะ
ได้สองคน
เข้าแถวแน่จักหน่อย นั่นได้ถ่ายแล้วไปเลาะทางใหม่ไปอีกบัด
เสือโคร่งกำลังชัดแล้ว
เพราะว่าเริ่มแจ้งแล้ว
ฝั่งโน้น
ทางนี้จะเป็นบรรยากาศ เห็นภูเขาอีกหนึ่งลูก อืม จะได้ action ได้บัด ถ่ายรูปเบิ่งภูลมโลที่มีดอกซากุระเมืองไทย หรือดอกนางพญาเสือโคร่ง อุ้ย กำลังชัดแล้วบัดนี้ กำลังมองเห็นชัดเจน เมื่อมีแสงพระอาทิตย์ส่องมา โอ้ย สุดแสนจะฟินค่ะ โอ้ย กล่องตั้งเต็ม แต่อ่อนซ่อน อย่าลืมติดตามช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล นะคะ พาเที่ยวพาชม พาเลาะพาลอง ไปเบิ่งธรรมชาติที่สวยงาม
มันก็มีเพลงม่วนๆให้ฟังชื่อเพลง
แล้วก็มีเพลงม่วนๆให้ฟังนำพร้อมค่ะ อย่าลืมฟังเพลง หมอยาหากใหญ่ของหมอลำจำลองลิ้นเงิน แล้วก็ฝากเพลงรักคนมีหนวด ของสาวในเมืองสว่าง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากฟัง มีคาราโอเกะให้ร้องพร้อมเด้อค่ะเด้อ อยากม่วนก็ร้องคาราโอเกะรักคนมีหนวด บัตรเชิญอ้ายเอิ้นลา อ่า เจดาแอคชั่น เอา เอื้อยกับน้อง <laughs> ม่วนหลายมักเที่ยวหลาย <laughs> ตากล้องก็ได้ใจขนาด ข้างหลังก็คือดอกนางพญาเสือโคร่งพุ่นนะสลับกับสีเขียว โอ้ยภูเขาลูกแล้วลูกเล่า
วางกระเป๋ากันนะ
ออนซ่อน ถือกระเป๋ามันบ่เท่ <laughs> วางกระเป๋าบาดนี้ เอ้า <laughs> ระวังขี้โผเป็ด <laughs> มันคือความแฮปปี้ ภูลมโล
ฟ้าสางที่ผม
ฟ้าสางที่ภูลมโลเมื่อเราได้ดูได้ชมอย่างจุใจแล้ว ต่างคนก็สิไปหารถตัว จักสิขึ้นรถคันใดเลยจำรถเจ้าของได้บ่ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวต่อไปเนาะค่ะ
จุดนางพญาเสือโคร่ง
จุดนางพญาเสือโคร่งภูลมโลที่สวยงาม แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่ อย่าลืมติดตาม เบิ่งชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล โอ้ย วิวหมองนี่งามอีหลี ไล่ สีจากฟ้าจางๆขาวๆมีปนๆแล้วก็มีเงาภูเขา อ่าสีออกเทาๆสวยๆ ทางนี้ผัดแม่นเหลียวเห็น ดอกนางพญาเสือโคร่ง อ่าหินก้อนนี้ก็เป็นตาปีนขึ้นไปอยู่เดะ โอ้ย ขอ action
เซ็ตป้าย
<laughs> ขอ action ป้ายภูลมโลเนี่ย อืม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเล อ้าว โอ้ย ทีมนี่แฮ่งหลาย ถ้าถ่ายรูปเข้าแถวอยู่บ่ได้ถ่ายจักเทื่อ เบิ่งแหน่พู้นน่ะ กลุ่มผู้บ่าวก็ได้
เข้าไป
รุ่น แต่ละคนก็นะ <laughs> ได้จังหวะแล้วขอถ่ายได้เด้อบึดเดียวบึดเดียวบึดเดียว
ได้จังหวะแล้ว
อ้าว บึดเดียวได้ถ่ายแวบหนึ่ง อ่า ทุกวินาทีก็จะมีคนไปถ่าย <laughs> อ่า ลุ้นกันแหน่จักหน่อย อ่า แต่ละคนก็ได้ ครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อได้มาแล้วก็จะมีความประทับใจมีความสุข อ่า เจดากับเฮียจอยก็ต้องถ่าย
เป็นการคือ
ผู้นำผู้นำการท่องเที่ยว <laughs> ตามๆกันไปนะคะท
กดเลย
ริปนี้ต้องยกให้เพิ่น อืม จองที่พักด้วย แล้วก็ action ถ่ายรูปก็ยกให้เพิ่น <laughs> คักๆๆมามาสิถ่ายให้สิถ่ายให้ เก็บรูปให้ ยามถ่ายรูปก็ได้ถอดถุงมือเด้คันบ่ถอดถุงมือออกก็สิถ่ายบ่ คมชัดอีกล่ะ อ่า action ฟ้าสางที่ภูลมโล โอ้ย จะแม่นม่วนถึกใจหลาย ขอบคุณนะคะ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ที่พาเที่ยวชม มีความสุขฟินเวอร์ ฟ้าสางที่ภูลมโล ฟ้าสางแล้วก็ไปเที่ยวตัวป่านนี้เนาะ ไปมองนั่นมองนี่ โอ้ บ่ทันได้ปีนขึ้นเทิงก้อนหินก้อนนี้บ่แล้วดอก ออนซอนเนาะ บางแน่จะมันงามคัก งาม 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 ดูด้วยตาสัมผัสด้วยใจ แล้วก็ลง YouTube ติดตามนะคะ ดูได้ตลอด ฝากเบิงฝากชม นะ นักท่องเที่ยวมาจากหลายจังหวัด ได้ยินฮอดเสียงทางภาคใต้ภาคเหนือ พิเศษสุดภาคกลางนะคะ เยอะ อืม สุดยอดเลย เบิ่งจั่งใดก็บ่ทันได้จุใจ
เบิ่งแล้วบ่นี้
<laughs> เบิ่งแล้วบ่อยากหนี ถ้าเบิ่งพระอาทิตย์อีก แต่ว่าตอนนี้เมฆบังก็เลยเห็นแต่แสงกระจายออกมา แสงกระจายออกมาแค่นี้ก็ทำให้โลกสว่างไสว ผู้คนก็ได้ทำมาหากินตั่ว แต่ว่านักท่องเที่ยวนี่เที่ยวเป็นอาชีพ <laughs> โอ้ย คัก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  บ่อยากหนีเลยบาดที่นี่ ดอกไม้ท่าอยู่เด้อ <laughs> ดอกนางพญาเสือโคร่งรออยู่ แต่ยังถ่ายรูปไม่จุใจ ก็ต้องถ่ายรูปกันต่อไป action action นี่คือสุดยอด สำหรับช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล นะคะ จะพาเที่ยวพาทัวร์ เอาแบบเต็มอิ่มจุใจกับทริปภูลมโล อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย แล้วก็อุทยานแห่งชาติ เอ่อ ภูหินล่องกล้านะคะ อ่า หมู่บ้านสีชมพู หมู่บ้านล่องกล้า
เห็นแต่ภูลมโล
โอ้ นี่คือไฮไลท์ที่น่าสนใจที่ชอบที่สุด บนก้อนหินก้อนนี้ เราคลองจองไว้ <laughs> จังสิเห็นดอกนางพญาเสือโคร่ง เอ่อ หลายแปลง ทั้งแปลงที่หนึ่ง แปลงที่สอง ทั้งทางหน้าทั้งด้านหลังพูน อืม เริ่มแจ้งแสงสว่างแล้ว ก็จะคมชัด โอ้ย ยังสีสวยเหมือนเดิมค่ะ สำหรับธรรมชาติ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยววันนี้บรรยากาศหนาวหนาว ยามมื้อเช้ามาชมพระอาทิตย์ขึ้น ฟ้าสางที่ภูลมโล แล้วก็ภูลมโลก็สิมีดอกพญาเสือโคร่งพูนสีชมพู เบิดภูเขาลูกนี้ เป็นเขตอุทยาน ภูหินล่องกล้า ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล นะคะเดี๋ยวสาวในเมืองสว่างจะพาไปเที่ยวอีกหลายๆหม่อง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ
ครับ ตื่นมายามเช้าอย่าลืมกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พลัส สามสิบสาม in one ด้วยครับผม